สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ได้รับ ข้อความมาจากทางไลน์นะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่า ท่านผู้ใดเขียนไว้นะครับ อาจจะต้องขออภัยด้วยถ้านำข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอโดยที่ไม่ได้อ้างอิงนะครับ แหล่งที่มาของผู้เขียนนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อบันทึกเก็บไว้ให้ลูกหลานหรือผู้ที่สนใจทั่วไปในอนาคตได้ ได้รับทราบนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า สอนให้เรารู้ว่าอะไร นะครับ สอนให้รู้ให้เรารู้ อะไรบ้างนะครับ ก็มีผู้ที่เขียนข้อความนี้แล้วส่งต่อมาทางกลุ่มไลน์นะครับ ผมเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ เริ่มเป็นที่โด่งดังนะครับ เริ่มขยายวงกว้างขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ปลายปี แล้วก็เริ่มแผ่ขยายมาเรื่อยๆ เดือนมีนาเมษาก็อาการค่อนข้างหนักตรงนี้นะครับ ระบาดไปทั่วโลก นะครับ และโดยเฉพาะวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศบราซิล นะครับ เป็นประเทศที่ ได้ มีผู้ ได้รับเชื้อ มีผู้ป่วยจากเชื้อนี้นะครับ เยอะที่สุดในโลกนะครับ อ่ะ ทีนี้ มาทำความรู้จักกับโควิด สิบเก้า นิดนึงนะครับ มีบทความจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีนะครับ ท่านได้เขียนบทความไว้เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ จากโรคติดต่อเชื้อไวรัสซาร์โควีสอง นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ ผม ค้นด้านบนนะครับ ค้น Google แล้วก็พิมพ์คำว่าโควิด สิบเก้า นะครับ บทความนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เชื้อไวรัสก่อโรคโคโรนามีชื่อทางการว่าอะไรนะครับ ก็จะมีคำชี้แจงอธิบายตรงนี้อยู่นะครับ มี คำว่าโควิด สิบเก้า ย่อมาจากโคแทนโคโรนานะครับ วี ไอ ก็มาจากคำว่าไวรัสนะครับ D มาจากคำว่า disease นะครับ และ สิบเก้า ก็ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ องค์การอนามัยโลกตั้งชื่อแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดรอยมลทินกับประเทศใดนะครับ เพื่อจะไม่ไม่ต้องไปโทษกันว่าเกิดจากประเทศไหนนะครับ เชื้อไวรัสมีต้นตอมาจากที่ใดนะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับ บางก็บอกว่ามาจากค้างคาวที่พบในประเทศจีนนะครับ หรือ บางก็มีทฤษฎีอื่นนะครับก็ หากท่านสนใจก็ลองไปอ่านบทความนี้ดูนะครับ บทความท่านก็เขียนไว้ได้อย่างละเอียดนะครับ ได้รับความรู้ มากๆนะครับ ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์อมรลีลารัศมีนะครับสำหรับรายงานสถานการณ์ COVID-19 ในประเทศไทยนะครับอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันนี้นะครับวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสองคนนะครับทำให้ผู้ป่วยยอดรวมของประเทศไทยนะครับ สามพันสี่สิบสอง คนนะครับหายรักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คนนะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าสิบเจ็ด คนผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด คนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของประเทศไทยก็มีรายละเอียดมีสถิติมีกราฟมีข้อมูลอะไรขึ้นมาทุกวันนะครับอ่ะทีนี้วันนี้อยากจะนำเสนอประเด็นตรงนี้ครับ ประเด็นที่ มีผู้เขียนบทความ นะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ผมจะไม่ ให้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ขอ ขออ่านข้อความที่ ถูกเขียนมานะครับเป็นหลักข้อที่หนึ่งนะครับจีนชนะสงครามโลกวงเล็บโรคครั้งที่สามโดยไม่ต้องปล่อยขีปนาวุธ ในที่นี้ขอไม่ไม่พูดถึงประเทศนะครับเป็นการทำระหว่างโลกกันบางทฤษฎีก็บอกว่าเป็น ทฤษฎีสมคบคิดนะครับมีการปล่อยเชื้อโรคออกมาคล้ายๆกับในหนังนะครับก็ พยายามที่จะ ทำสงครามขึ้นมาโดยใช้อาวุธชีวภาพนะครับในที่นี้ขอขอไม่พูดว่าประเทศใดนะครับแต่ในบทความนี้เขาเขียนตั้งไว้นะครับ อันที่สองคนยุโรปไม่ได้มีการศึกษาเหมือนที่คนคิด ข้อที่สามคนรวย มีภูมิต้านทานต่ำกว่าคนจนนะครับข้อสี่ไม่มีพระนักเทศผู้นำศาสนาหรือโหรคนไหน ช่วยชีวิตคนป่วยได้ นะครับ มี โหรมี ออกมาทำนายกันหลายคนนะครับว่าเดือนนั้นเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ เลวร้ายอะไรขึ้นมานะครับ เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันนะครับข้อที่ห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเช่นแพทย์พยาบาล มีค่ามากกว่านักฟุตบอลในตำนาน ข้อที่หกน้ำมันไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อ ไม่มีคนใช้ ครับช่วงนี้น้ำมันลดเหลือประมาณยี่สิบ ยี่สิบ บาทต้นๆนะครับหรือสิบ สิบกว่าบาทสิบเก้าบาทนะครับ นานแล้วที่เราไม่ได้ใช้น้ำมันราคาถูกอย่างนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์คงรู้สึกเหมือนกับเราตอนถูกกักตัวไว้ที่บ้าน ข้อแปดครับโลกฟื้นตัวได้เร็วถ้าไม่มีมนุษย์มาขัดขวาง จะสังเกตเห็นข่าวนะครับในช่วงนี้ก็จะมีข่าวฝูงปลาโลมาบ้างนะครับ สัตว์ต่างๆออกมาวิ่งเพ่นพ่านนะครับริมชายทะเล นะครับ ก็เป็นการฟื้นตัวตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าไม่มีมนุษย์ไปเที่ยวเดินเพ่นพ่านอยู่ริมหาดนะครับข้อที่เก้าครับคนส่วนใหญ่สามารถทำงานที่บ้านได้อย่างสบาย ข้อที่สิบครับ ทุกคนสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทานอาหารขยะ ข้อสิบเอ็ด การมีชีวิตที่ถูกสุขอนามัยไม่ได้ยากเลยนะครับ สังเกตช่วงนี้เราก็สวมแมสกันทุกคนนะครับ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกัน ล้างมือกัน แทบจะทุกครั้งนะครับ สักแป๊บหนึ่งก็ล้างมือ สักแป๊บหนึ่งก็ล้างแอลกอฮอล์นะครับ ไปเดินไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะครับ ต่อไป สิบสอง ผู้ชายก็ทำกับข้าวเป็นนะ สิบสาม สื่อทั้งหลายมีแต่เรื่องเหลวไหลเต็มไปหมด สิบสี่ นักแสดงเป็นผู้ให้ความบันเทิง ไม่ใช่ฮีโร่ตัวจริง ชีวิตนั้นเปราะบางมาก ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีอีกบทความหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับ COVID-19 สอนให้เรารู้ว่า ข้อหนึ่งครับ มีเงินอย่าใช้หมด ต้องคอยเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นด้วย เพราะเวลาเกิดวิกฤต คนมีเงินอยู่บ้างกับคนที่ไม่มีเงินอยู่เลยทุกต่างกันมากมายนะครับ สอง มีงานต้องรักงานขยัน ต้องขยันต้องเต็มที่ เพราะต่อจากนี้ไม่มีอะไรการันตีความมั่นคงอีกแล้ว ต้องเป็นพนักงานที่องค์กรเห็นว่าทำงานให้เขาได้คุ้มค่า เขาจึงจะจ้างไว้ต่อ ข้อที่สามครับ มีคนที่รักไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ญาติ คู่รักหรือเพื่อนรัก ต้องสร้างสัมพันธ์กันให้ดี หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน แสดงความรักที่มีต่อกันออกมาตั้งแต่วันนี้ เพราะการลาจากโลกโดยไม่ได้ร่ำลาช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนัก สี่ เวลา มีเวลาต้องใช้ให้ดี อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะที่เคยคิดกันว่าทุกคนมีเวลาอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีต่อจากนี้จะไม่แน่เช่นนั้นอีกแล้วนะครับ ข้อนี้ผมก็พยายามทำวินาทุกวินาทีให้มีค่านะครับ พยายามสรรสร้างคลิปตัวเอง อย่างน้อยๆสร้างผลงานไว้ให้กับโลกนี้นะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้า มีร่างกายต้องดูแลรักษาให้ดีที่สุด อย่าบอกว่าไม่มีเวลาร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆ การมีชีวิตอยู่ภายใต้ร่างกายที่แข็งแรงจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี หก มีจิตใจทำให้สดชื่นไม่ทุกข์ไม่กังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับคนไม่ดี และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันโดยไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เจ็ด มีชีวิตต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเรามีเวลาของชีวิตแค่ไหน ขอให้รู้สึกดีกับชีวิต ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเราเองรักตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ภูมิใจในทุกๆด้านของชีวิตของเราเอง มีหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่ COVID-19 จะจบจะจบไปสักที จะได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ได้ไปเที่ยว ได้ไปกิน ได้ไปพบปะสังสรรค์ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้เลย หาก COVID-19 ผ่านไป ขอให้ทุกคนตั้งมั่นว่าเราจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีก เราจะใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น โดยการมีความสุขง่ายๆ สุขจากสิ่งที่เรามีในชีวิต ทำดีที่สุดกับคนที่เรารักและรักเรา เก็บเงินสำรองไว้บ้างในชีวิตและที่สำคัญช่วยเหลือผู้อื่นในทางที่เราช่วยได้ มีคนบอกว่า COVID-19 ทำให้โลกของเราจะไม่มีวันเหมือนเดิม แต่เราก็จะบอกว่าเราก็ไม่มีวันเหมือนเดิมเช่นกัน เพราะชีวิตเรานับจากนี้มีแต่จะดีขึ้นและดีที่สุดในแบบที่ชีวิตของเราจะเป็นได้ รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราควรเรียนรู้จากวิกฤตครั้งนี้ ให้รู้จักคุณค่าของชีวิตมากยิ่งยิ่งขึ้น นี่คือโอกาสที่สอนให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่ารวยหรือจนต้องหันมารู้จักคุณค่าของคำว่ารักและถนอมในทุกลมหายใจของเราให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณบทความดีๆจาก ไลน์ นะครับที่ส่งมาขออนุญาตนำบทความนี้มาเผยแพร่ทาง YouTube นะครับ ขออภัยด้วยจริงๆถ้าไม่ได้กล่าวถึงผู้เขียนนะครับว่าใครเป็นผู้เขียนต้องขอบคุณท่านผู้เขียนที่เขียนข้อความนี้อย่างดีนะครับ ขอบคุณที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในที่นี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ผมถ้าเป็นประโยชน์ไฟล์นี้จะแทรกไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านสามารถที่จะปริ้นไปใช้ประโยชน์ได้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับ มีอายุยืนยาว คลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ